พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทำหนังสือขอความเป็นธรรมถึงนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรกรณีไม่ได้รับความเป็นธรรมกับการแต่งตั้งโยกย้ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีการเผยแพร่ตามสื่อออนไลน์ต่างๆโดยหนังสือระบุว่าการแต่งตั้งครั้งนี้คณะกรรมการละเลยถึงคุณสมบัติความรู้ความสามารถของตำรวจบางนายที่ได้เลื่อนตำแหน่งกลับไม่เคยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งที่หลักเกณฑ์นี้มุ่งหวังให้เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้สามารถพิจารณาคัดเลือกข้าราชการตำรวจที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทและเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ราชการเต็มกำลังความสามารถซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและการบริหารราชการขององค์กรตลอดจนประชาชนและสังคมต่อไปเป็นไปตามเจตนารมณ์เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วางหลักประกันไว้ สำหรับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ สี่สิบห้า จะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรืออีก สี่ ปีข้างหน้าล่าสุดในการประกาศลำดับอาวุโสข้าราชการตำรวจเพื่อใช้แต่งตั้งระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงผู้บังคับการวาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในตำแหน่งระดับรองผู้บัญชาการพลตำรวจตรีจรูญเกียรติอยู่ในลำดับที่ เก้าสิบสี่ ซึ่งเป็นลำดับท้ายสุดขณะเดียวกันมีรายงานว่าในการแต่งตั้งระดับผู้บัญชาการในการแต่งตั้งวาระประจำปีครั้งนี้มีตำแหน่งว่าง สิบหก ตำแหน่งตามกฎกตรว่าด้วยการแต่งตั้งกำหนดว่าในการแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นจะต้องยึดหลักอาวุโสไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบจึงเหลืออีกเพียง แปด ตำแหน่งที่พิจารณาจากความรู้ความสามารถซึ่งมีกระบวนการดำเนินการในรูปแบบคณะกรรมการตามกฎกตรว่าด้วยการแต่งตั้งซึ่งในรายงานข่าวจากสื่อมวลชนไม่มีรายชื่อของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติแต่อย่างใด